สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเป็นทางการนะครับ หรือว่า Happy New Year สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง สิ่งใดที่ผิดพลาดไปแล้วอะไรที่ไม่ดีไม่งามก็ปล่อยทิ้งไว้ในปีที่ผ่านมานะฮะ เดี๋ยววันนี้เริ่มต้นกันใหม่กับศักราชใหม่ต้อนรับปีกระต่ายหรือปีเถาะในปี สองพันยี่สิบสาม นะ เริ่มต้นด้วยความรุ่งเรืองมั่งคั่ง เชื่อว่าหลายคนตอนนี้น่าจะเขาดาวกันอยู่นะ ตามที่ต่างๆ ตามที่ท่องเที่ยวนะ ก็เดี๋ยวยังไงขอให้มีความสุขมากๆกันทั่วหน้านะฮะ แล้วก็เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย ก่อนอื่นนะครับ สิบเก้า ศรีปกรณ์ต้องขอขอบคุณท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ในปีที่ผ่านมาเรามีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสน Subscribe แล้ว อ่าขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ทำให้ สิบเก้า ศรีปกรณ์เรามาถึงณจุดจุดนี้ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทาง YouTube ด้วยได้ส่งโล่เงินมาให้เลยนะครับ เฉลิมฉลองความสำเร็จนะ สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจมียอดผู้ติดตามหรือยอด Subscriber ครบ หนึ่งแสน Subscribe แล้วขอบพระคุณมากๆเลยนะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ติดตามทุกท่านที่กด Subscribe กดติดตามช่องของเรานะ ขอขอบคุณท่านผู้สนับสนุนและขอขอบคุณท่านผู้ชมลูกค้าทุกท่านนะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยร่ำรวย แล้วก็เดี๋ยวปีนี้จะมีเนื้อหาสาระดีๆ ที่มีประโยชน์ให้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะก้าวต่อไปนะมุ่งสู่ สองแสน Subscribe นะฮะ ก็เชื่อว่าในไม่ช้าหากได้รับการสนับสนุนจากทุกท่าน น่าจะไปถึงในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนนะครับและท่านหากอยากติดตามรถของเรานะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรถกันได้เลยที่เว็บไซต์ car for sure dot com slash สิบเก้า sp นะครับ เดี๋ยว สิบเก้า สิบเก้า เราจะเปิดทำการในวันจันทร์ที่ สอง มกราคมตามปกตินะฮะ เราก็ยังรับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงเหมือนเดิมนะครับ เช็คราคาก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี นะหากมีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอยากขายอยากตีราคาส่งมาได้เลย เดี๋ยวมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะฮะผู้ติดตามทุกท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ มีความสุขมากๆในปีใหม่นี้ สองพันยี่สิบสาม นะฮะขอให้คิดสิ่งใดขอให้สมทุกความปรารถนานะครับ การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือมีความสุขตลอดทั้งปี ร่ำรวยเงินทองนะครับ กิจการมั่งคั่ง รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์พลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ไม่เจ็บไม่จนนะไม่ป่วยไม่ไข้นะครับ มีความสุขมากๆตลอดทั้งปีกระต่ายนี้เลยนะครับใครที่ยังท่องเที่ยวอยู่นะก็ขอให้ท่องเที่ยวกันอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็กลับเดินทางกลับสู่มาตุภูมิอย่างปลอดภัยนะกลับมาทำงานอย่างสดชื่นเบิกบานนะฮะไปชาร์จพลังกันในช่วงปีใหม่นี้นะฮะกลับเดินถึงบ้านอย่างปลอดภัยสดชื่น เริ่มต้นปีใหม่ทำงานกันแบบแหมมีไฟ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะฮะที่ให้การสนับสนุนและติดตามช่อง สิบเก้า ศรีปกรณ์ รถมือสองที่คุณวางใจ ในปีนี้เดี๋ยวยังมีสาระดีๆอีกเช่นเคยนะ ฝากเข้าไปกดติดตามกันได้ทั้งทาง Facebook YouTube แล้วก็เพิ่มช่องทางใหม่ครับ TikTok นะเข้าไปกดติดตามกันได้เลยในชื่อ สิบเก้า ศรีปกรณ์ รถมือสองที่คุณวางใจ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์ รถมือสองที่คุณวางใจต้องขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่ครับ